สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการอัพฐานนะครับ คือทุกคนจะติดปัญหาอยู่พอถึงด่าน สามจุดสี่ ปุ๊บ ฐาน สามจุดสี่ เสร็จปุ๊บ เราไม่สามารถมาอัพฐานได้นะครับ เพราะว่า เพราะอะไร เพราะว่าฐานตรงนี้มันมีเงื่อนไขที่ว่าเราต้องอัปเกรดฐานต่างๆ ให้เป็นเลเวลสอง ขึ้นไปประมาณ แปด ฐานนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ เจ็ด แล้ว อ่ะ ผมไปฟาร์มของมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็จะอัพไปฐานหนึ่ง ตอนนี้ผมก็จะมีฐานเลเวลสองอยู่ประมาณ แปด ฐานนะครับผม โอเคครับ แล้วพอเรากดไปที่นี่ อ่ะครับ ก็จะได้นะครับ เราก็จะต้องไปเตรียมของมาประมาณนี้นะครับ ถึงจะอัปเกรดฐานเป็นเลเวลสี่ได้นะครับ สรุปแล้วง่ายๆ เงื่อนไขก็มีแค่อัพตัวของฐานย่อยพวกนี้เนี่ย ให้เป็นเลเวลสองเนี่ยประมาณ แปด ฐานนะครับ อย่างที่เห็นว่าผมมีครบแล้ว เลเวลสอง แปด ฐาน ผมก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ เป็นเลเวลสี่ แต่ต้องรอของกับตัวโดรน แต่ตอนนี้ด่านที่ฟาร์มอันนี้ยังไม่มานะครับ ผมเลยต้องรอ รอ รอไปสักพักเลย พรุ่งนี้ประมาณหกโมงวันนี้นั่นแหละครับ ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะครับ อีกชั่วโมงครึ่ง ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาด่านฟาร์มตัวของอุปกรณ์ไปสร้างเป็นฐานนะครับ ผมให้มาเล่นด่าน หนึ่งขีดเก้า นะครับผม ก็จะมีไอตัวนี้ drop ออกมานะครับ แล้วเราก็ไปทำเป็นไอตัวอันใหญ่ แล้วเราก็ไปทำเป็นกล่องลังแดงนะครับ แต่ผมว่าแบบนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ รอกิจกรรมตรงนี้มาดีกว่านะครับ จะคุ้มกว่า แต่คือผมรีบไง ก็ได้ประมาณนี้ครับ ผมก็ต้องรอพรุ่งนี้เพื่อจะฟาร์มนี้นะครับ เพราะว่าฟาร์มด่านนั้นแล้วมันไม่ค่อยได้อะไรครับ แถมมันเปลืองด้วยนะครับ เปลืองค่าสติของเรานะครับ ประมาณนี้ครับ เวลาเราจะไปผลิตอะไรก็ไปที่ห้องเวิร์กช็อปครับ แล้วก็กดไปที่ top กดไปที่สร้าง อ่า เห็นไหม พอผมมีอันนี้ปุ๊บ ผม พอผมไปฟาร์มอันนี้มาปุ๊บ ผมได้อันนี้มา แล้วผมพอผมได้อันนี้มาปุ๊บ ผมก็จะไปทำเป็นลังแดงนะครับ จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่รีบร้อนอยากจะฟาร์มเป็นฐานเลเวลสี่ไวๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ